เราจะเล่นเกม จิตวิทยาถามคำถามแบบ สนุกสนุกใครที่ดูเอาเล่นได้น้องๆข้างหลัง เตรียมเล่นกันได้เลย เราได้ยินเสียงฟ้าร้องตอนที่เรากำลังนอนอยู่เนี่ย ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้เสียงฟ้าร้องเนี่ยมันดังแบบไหนครับ แฟนใจดีครับ ควักผ้าเช็ดหน้าส่วนตัวของแฟนมาให้เราซับครับ ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นครับ เป็นแบบไหนครับ
กลัวตอบอะไรแล้วมันแบบเราดูไม่ดีอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราดูไม่ดีอยู่แต่แรกอยู่แล้ว
ดูปากนะชานะไม่ต้องห่วง
กลับไปไทยเปลี่ยนผ้าตรงซิงค์อ่ะ เป็นลายตะข่าย
จะได้รู้เหรอ บอกในเหรอ
ใช่เปลี่ยนซะหน่อยเปลี่ยนซะหน่อย ลายดอกไม้ สวัสดีครับ 9MIL Channel กลับมาแล้วจ้า
ตบมือดิตบมือ ตบมือดิข้างหลังตบมือข้างหลังตบมือ ผู้ชม
วันนี้เรากลับมาอีกแล้วแต่ว่าเรามานั่ง เหมือนบำบัดกลุ่มกันอีกแล้วรอบนี้เราไม่ได้มาเล่นบอร์ดเกมกันวันนี้เป็นรายการใหม่ของช่องเราเราจะเล่นเกม จิตวิทยาถามคำถามแบบ สนุกสนุกใครที่ดูเอาเล่นได้น้องๆข้างหลังเตรียมเล่นกันได้เลยจิตวิทยาบ้าบอคอสะพานข้ามแยกเกษตรนวมินทร์มุ่งหน้าวิภาวดีรังสิต
อะไรวะ
ไปไกลมาก
กูนึกว่ามันจะมาออฟฟิศแม่งออกซะด้วย
มาตรงนี้แล้วนวมินทร์นะเสียงแม่งลงต่ำแม่งลากยาวไปเลยวิ่งวิภาวดีดีกว่าขึ้น
ทำได้ทำไมทำไม่ได้อ่ะดูนะเกษตรนวมินทร์เสียงสูง
เยี่ยมไปเลยทุกท่าน แห้งแกงเลยทีเดียว โยนไป
โยนไปเงียบกิ๊บเลย
โอเคประมาณนี้เดี๋ยวรูปแบบมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันเราเริ่มกันเลยทุกคนแจกอาวุธ กลับมาแล้วไม่รู้ไปไหนมา
ตบมือดิ ผู้ชมในห้องส่ง
ทุกคนมีอุปกรณ์เป็น เขาเรียกอะไรนะ
ไวบอร์ด
ไวบอร์ดสำหรับตอบคำถามแล้ว แล้วผมก็มีโพยคำถามมา เราจะเริ่มกันเลยมันเป็นคำถามที่แบบไม่ได้ซีเรียสเอาว่าเราคิดถึงอะไรถามปุ๊บไอ้ในหัวเรารันเห็นภาพอะไรให้เขียนอันนั้นมาทุกคนพร้อมนะผมจะเริ่มแล้วนะ ข้อแรกครับ สมมุติว่าเรากำลังนอนอยู่ อาจจะไม่ได้หลับนอนเล่นหรืออะไรก็ได้เราคิดภาพวาดภาพในหัวไปเลยว่าเรากำลังนอนทำอะไรอยู่ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยฟ้าครึ้มมาเลย มันอยู่หน้าฝนมาดีนะเมฆดำครึ้มค้ำครึ้มค้ำเมฆลอยมาแล้วมาจ่อหน้าบ้านแล้ว มาจ่อบนหัวหลังคาแล้วฟ้าร้องครับ เราได้ยินเสียงฟ้าร้องตอนที่เรากำลังนอนอยู่เนี่ย ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้เสียงฟ้าร้องเนี่ยมันดังแบบไหนครับ
ยากจังวะ
ไม่ต้องคิดเยอะคำถามมันสนุกสนุก
A few moments later.
ตอบกันหมดหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ทุกคนพลิกคำตอบพร้อมกันเลยครับมาเรามาดูกัน
มับเขาให้
มาบเขาให้อ๋ออันนี้เป็นอธิบายเป็นเสียงมานะคุณไทยว่าไงฟ้าร้องไงคลื่น
คลื่น
นี่มันดังดังมากไหมในจินตนาการที่คุณ
โอ้ดังสนั่นเลย
ดังสนั่นเลย บ้านสั่นเลย
โอ้โห
โอ้โห คือถ้านอนอยู่นี่ตกใจตื่น
ใช่ดิ
เอาสนั่นเลยนะอันนี้คือมึม
ฮึมฮึม
อันนี้มันเลเวลความดังมันตรงไง
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ดังแค่แบบคึมคึมยังไม่ตกไงยังไม่เปรี้ยงป้างแค่แบบว่าแค่เตือน
แค่เตือนแค่เตือน
แค่มาเตือน
พอแบบฮึมฮึมอยู่
ใช่
ไม่ได้ใช่ของน้องมดครับน้องมด
คลื่มอย่างเงี้ย
ดังไหม
ก็ดังอยู่กลางๆกลาง
ดังกลางๆไม่ดังมากคุณโอ๊ตครับ
ของผมมันร้องมันมี มือมาก่อน
มือมาก่อนมือมาก่อน
มันน้ำมาก่อน
คู
เออ
อ๋อ รึมโอ้ ดังไหมดังไหมไอ้ครึ่ง
ดังดัง
อ๋อ
ดังแบบตกใจตื่นอ่ะ
ตกใจตื่นถ้าหลับก็ตกใจตื่นเลย
เออ
ข้อนี้ครับเสียงฟ้าร้องที่ดังครับ มันหมายถึงเสียง ผายลมที่คุณจะทำคนเดียวเวลาคุณอยู่ที่ห้องครับ
สนั่น
ถึงกับบ้านสั่นเรียกว่าไม่มีเมม ไม่มีเมมอาจจะเต็ม
ให้สนั่นไปเลย
เรียกว่ารูกับ
มาเต็มเต็ม
รูกระเพื่อมรูกระเพื่อมกันไปเลยเรียกว่าแสบดากกันไปเลยเต็มที่ในหัวคุณดังขนาดนั้นเลยไหมโอ้โห เต็มข้อเลยอ๋อได้นะ อันนี้ฮึมฮึม
ฮึมฮึมน่ารัก
คือไม่ดังมากแต่ว่ามาไหลตอน
ค่อยๆมา
ค่อยๆมามีเครื่องหมายไม่ได้บกอยู่แบบ
แบบตอดตอดตอด
ค่อยๆปล่อย
ค่อยๆมา
พอๆกันกับน้องมดเป็นสไตล์สาวนะก็เม้มนิดนึง ทางนั้นครับเรียกว่ามีเมโลดี้เขาเรียกว่าตดแบบมีเมโลดี้
ค่อยๆไล่
ค่อยๆไล่เสียงไล่เสียง อ๋ออยู่คนเดียวแล้วมันเพลินก็ ซ้ายทีขวาทีแล้วก็แบบค่อยขึ้นมาทีเดียว เอาประมาณนี้นี่คือคำถามข้อแรกครับมีไหนข้างนอกมีใครตอบอะไรกันบ้างเราตอบอะไร
ผมว่าเป็นแบบฟ้าร้องคึกคะนองมีอะไรเกิดขึ้น
เอาแล้วเสียงดังยังไงคึกคะนองขนาดนั้น ไอ้แนวบีบนะเนี่ยมึงบีบเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยแสดงว่าไอ้นี่ หูรูดดี
บีบเหมือนแบบบีบเค้นอะไร โอ้ เอาเรื่องกันนะ โอเค อันนี้คือคำถามข้อแรกคำถามข้อแรกแบบเซิร์ฟออเดอร์เรื่องแบบธรรมดาธรรมดาลบคำถามข้อนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตอบคำถามข้อต่อไปขอบคุณมากสำหรับคำถามข้อแรก โอเคครับเราไปต่อกันที่ข้อ2ครับข้อ2แล้วเราดำเนินมาถึงข้อ2สมมุติว่า เรากำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวกับแฟนเรา เราก็เอามีดมา แล้วก็สับอะไรสักอย่างอาจจะหั่นผักสับเนื้ออะไรก็ไปปัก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  ชิบหายแล้วพลาดท่าครับ มีดมันบาดนิ้วครับ เลือดไหลติ๊บติ๊บติ๊บเห็นแดงฉานเลยเราตกใจมากหันซ้ายหันขวา ไม่น่าเชื่อกล่องปฐมพยาบาลอยู่ไกลมากไม่รู้จะทำยังไง แฟนใจดีครับ ควักผ้าเช็ดหน้าส่วนตัวของแฟนมาให้เราซับครับ ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นครับ เป็นแบบไหนครับ
กลัวตอบอะไรแล้วมันแบบเราดูไม่ดีอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราดูไม่ดีอยู่แต่แรกอยู่แล้ว
ดูปากนะชานะไม่ต้องห่วง ตัดเกมมาหลายทีมึงไม่ต้องห่วงเลย
ไม่มีอะไรจะ
ความรักมึงย่ำแย่ย่ำแย่สุดๆคนเดี๋ยวขอดูทีละคนทีละคนก่อน ผ้าเช็ดหน้าที่แฟนเราจะส่งให้ตอนที่เราโดนมีดบาดครับ มันคือ ชุดชั้นในที่เราอยากให้คนรักเราใส่
เหี้ยมาก
คุณนายครับคุณพิกคำตอบเลยครับลายที่คุณว่าครับ
อย่างเหี้ยเลยครับ
ผมอยากจะดูเรื่องครับความหมายที่คุณอยากจะให้ใส่ครับ น่าจะไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้า ผ้าคีริ้ว ผ้าคีริ้ว
อยากให้ตองใส่ผ้าคีริ้ว
ผ้าคีริ้ว ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นลายเรียบๆธรรมดา ชุดชั้นในแค่นั้นก็ได้เรื่องแล้ว
ได้แล้ว
แค่นั้นได้เรื่องแล้ว
จ้ะ
หลับ ได้เรื่องคือหลับ หลับปุ๋ยคุณมีบ่อยคุณมีเยอะไหมไอ้ลายผ้าคีริ้วเนี่ยคุณมี
ไอ้ลายผ้าคีริ้วอะไม่มีแต่สภาพเหมือนผ้าคีริ้ว
เก่งในขาบาน
เออแบบ
เกงในขาม้า
ขากระดิ่งเลย
อ๋อคุณชอบทางนี้เหรออ๋อได้ได้ได้
ก็ใช่เหมือนกันนะ
โอเคข้ามไปตรงนั้นอย่าวนกว่านี้นานอ่ะคุณตอง
เหี้ยเหมือนกัน
อะไรวะ
ผ้าคุณหนูเหมือนผ้าคีริ้ว
ว่าแล้วแม่งต้องตองเหมือนกัน
ผ้าคุณหนู
ผ้าคุณหนูเหมือนผ้าคีริ้ว
ก็คือผ้าเน่าตองนั่นแหละ
ก็คือก้าวตกกระปรกอ่ะโอ้โหสองคนนี้
ก็ไปไทยเปลี่ยนผ้าตรงซิงค์อ่ะ เป็นลายตะข่าย
จะได้รู้เหรอ บอกในเหรอ
ใช่ใช่เปลี่ยนซะหน่อยเปลี่ยนซะหน่อยลายดอกไม้ลูกไม้ลูกไม้
เฮ้ยรีบถามคนนี้
ตลก
เติมไม่หยุดเลย
ไม่ได้
เติมไม่หยุดเลย
ไม่แก้นะ
ไม่แก้จริงๆ
อ้าวน้องมดคลิกมา
นี่
ผ้าเช็ดหน้าสีครีมมีรูปหน้าหมีอยู่ตรงไหนอะหน้าหมีหนึ่งหน้ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมือต่ำไปไหมมือ หน้าหมีมันอยู่ตรงไหน
ครึ่งไงแบบหน้าตัดครึ่งแล้วมันเชื่อมกันอะแบบคนละข้างอะหน้า
หน้าตัดครึ่งเชื่อมกันด้วย
ไม่มึงต้องถามก่อนแฟนเขาเพศไหน
จะบ้าบอ
เปิดได้ไหม
ไปเรื่อย
ตีให้เปิดไหม
ไปเลยไปเลยคนต่อไปเลยพี่
เฮ้ยเราจะโถนี่ขยี้มาเป็นชั่วโมงเลยขยี้กันน้อย
ไปไวจังอะ
ไปเลยครับไปเลยครับผ่านครับผ่านครับ
อยากจะนึกแล้วกันไอ้จมูกมันอยู่ตรงไหน ตามันอยู่ตรงไหน
พี่ปับก็อย่าไปนึก
มันอ้าปากไหมนะ
โอ้ย ร้อน
มันอาจจะอ้าปากอยู่ก็ได้นะ
ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆตามคลิปจิตวิทยาถ้าแฟน ใส่ชุดอันนี้มาหน้าหมีหนึ่งหน้าเนี่ยเป็นไงเราเห็นแล้วเรารู้สึกไงปีเลยไหมปีเลยไหมฟ้าร้องเลยไหม ลมออกตูดเลยไหมฟ้าร้องเลยไหมลมออกตูดปีเข้าไปเลย
ครึมมาเลยครึม
พี่ปับตลกอะขอร้องล่ะ
อะไร
รับไม่ได้ เออไปเลยคุณโอ๊ต
โอเคเดี๋ยวน้องจะเขินมากกว่านี้นะ เดี๋ยวหน้าแดงกำแล้ว <laughs> ไม่คิดว่าจะได้เล่นเลยอ่ะ คนสุดท้ายครับผู้เป็นเสาหลักของเรา ผู้เป็นหน้าเป็นตาของที่ออฟฟิศครับเป็นที่เคารพนับถือครับ
กูเปิดนานแล้ว
มียันด้วย
สีขาวมีดอกไม้สีส้มเหลืองเขียวแบบปากคุณพระชอบลายปากไอ้นี่ชอบลายปากชอบงานฝีมือ
จะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าถ้าคิดไปทางนั้นอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรลูกไม้
ลูกไม้ก็คือลายปากอะไรแต่ผมก็นึกถึงแบบนั้นมันแบบปาก
ตอนแรกแบบที่ถามมาแบบไม่รู้เลยนะว่าหมายความว่าอะไรตอนแรกจะเขียนว่าเป็นชุดนักศึกษาแล้ว แบบไม่รู้เลยนะ
อันนั้นคือไม่รู้แล้วตอบ
ไม่รู้เลย
โอ้
มุ่งเลยทางนี้
ชุดชั้นในใหญ่เหมือนกันนะ ชุดชั้นในมึงเต็มยศเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันเลยจบข้อ2ขอบคุณครับ สนุกสนานสนุกสนาน
ตบมือ
มาข้อ3ครับข้อ3อันนี้เป็นข้อสุดท้ายอันนี้จะเป็นคำถามชุดครับ เราจะถามไปเรื่อยๆทุกคำถามมันจะเชื่อมโยงถึงกันเป็นเหตุการณ์เดียวกันนึกภาพไปในทิศทางเดียวกันคำถามข้อที่ ตื้อเหมือนรายการทีวีสมัยก่อนซูมหน้ามาข้อที่3 3.1 ครับคำถาม 3.1 ครับทุกท่านครับกำลังเดินทางไปยังสถานที่หนึ่งครับ ด้วยการขับรถส่วนตัวไปคำถามมี2ข้อครับข้อแรกครับถนนที่ท่าน เห็นภาพอยู่ตอนนี้ มันเป็นถนนแบบไหน และข้อที่2ครับคนที่นั่งข้างๆคุณนั้น เขาคือใครครับ ไปข้อ 3.2 ครับ ระหว่างที่เรากำลังขับรถกันอย่างเพลิดเพลินนั้นมีรถ มาเบียดเราครับรถที่มาเบียดเราครับมันเป็นรถแบบไหนครับ รถที่เบียดเนี่ยครับพอมันเบียดเราแล้วครับ คุณทำยังไงครับ
อันนี้เราออกอากาศได้ไหมเนี่ยถ้าผมเขียนไป
ได้ครับคุณเขียนไปเลยครับเอาเต็มที่ครับ หลังจากผ่านสถานการณ์ที่รถมันเบียดกันไปแล้วครับ คุณก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้หรอกครับว่าปลายทางที่พวกคุณจะไปนั้นมันคือที่ไหน คุณขับไปเรื่อยๆแต่ว่าคุณเหลือบไปเห็นครับข้างทางมันมีป้ายบอกทางอยู่มันบอกว่าคุณมาถึงครึ่งทางแล้ว พอคุณเห็นป้ายนั้นนะคุณรู้สึกอย่างไรครับ หลังจากที่คุณขับรถเลยป้ายบอกครึ่งทางไปครับขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพลินๆอยู่ครับ อยู่ดีๆครับคุณเห็น นักโบกรถครับกำลังยืนโบกรถอยู่ โบกรถคุณนั่นแหละครับอยากจะขอติดไปด้วยไอ้นักโบกนั้นนะครับมีลักษณะอย่างไรครับข้อสุดท้ายครับ คุณไปถึงจุดหมายปลายทางละ ปลายทางที่คุณไปถึงนะครับมันคือประเภทของมันนะครับคือยังไงแล้วก็บรรยากาศมันเป็นอย่างไร
One eternity later.
โอเคครับทุกคนเรียบร้อยกันแล้ว เฉลยคำถามชุดที่3ครับ คำเฉลย เจอกันหลังโฆษณา ไม่มีโฆษณา ช่องเล็กช่องน้อยไม่มี ตัดไปไม่มีโฆษณาตัดกลับมาเลยมาเราเฉลยกันทุกคนพลิกแผ่นป้ายเรามาดูกันไป
มองเห็นไหมเนี่ย
ข้อแรกครับที่เราถามกันไปครับขับรถบนถนนแบบไหน และใครนั่งข้างๆคุณครับคุณให้คุณตอบว่าอะไรครับ
ผมตอบว่าถนนเรียบๆขับง่าย
ว่ายางมะตอยเรียบ สบายสบายคุณน้องนั่งข้างๆตอบ safe safe ไม่รู้ว่าคำตอบเป็นยังไงเพื่อความชัวร์ ของคุณตองครับ
ถนนเรียบยาว ต้นไม้เยอะ
ก็ยังเป็นถนนเรียบ
ใช่
โอเคคนนั่งข้างเป็นคุณไทยซึ่งก็คือนี่คุณไทยก็คือคนนี้
ครับ
คุณมดครับถนนเป็นอย่างไรครับ
ของหนูก็ถนนครุขระแล้วก็ มีเพื่อนสาวนั่งข้าง
ๆเฮ้ยเพื่อนหรือเปล่า
เพื่อนสาวส่งผ้าเช็ดหน้าลายหมีหนึ่งตัว
เฮ้ย รับไม่ได้
นุ่งผ้าหนึ่งตัวโอเคหมีหนึ่งตัวคุณโอ๊ตครับ
ของผมเป็น ถนนเส้นเดียวครับมุ่งไปที่ภูเขาท้องฟ้าแจ่มใสเขียวปืดๆไปกับ
มุยน้อย
ไปกับลูกครับ
เอาไปกับลูกนะถนน ที่คุณขับครับ ถนนมันเป็นแบบไหนนั่นคือ แผนการในชีวิตที่คุณมองไว้ครับ ดูจากเนี่ย3คนเนี่ยไทยตองแล้วก็โอ๊ตเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบมีเป้าหมายและชัดเจน
คืออีกเจนหนึ่งละ
ถนนคือ พุ่งตรงแล้วแผนชีวิตนี่คือมันชัดแล้วว่ามันจะต้องไปทางนี้แล้วก็พุ่งตรงไปเลย ส่วนของมดเนี่ยด้วยความที่ยังแบบ ยังน้องอยู่นะฮะ
ครับ
ถนนก็เลยอาจจะขรุขระ
ถูกละ
มันอาจจะแบบยังไม่ราบเรียบคือยังมองไม่เห็นข้างหน้าชัดอ่ะมันยังเป็นถนนที่แบบว่าส่วนคนที่นั่งข้างๆก็คือคู่ชีวิต
ใช่ใช่
บ้า
เพื่อนสาว
จะบ้าตายขอร้องไม่มีหนูไม่มีเพื่อนค่ะ
เพื่อนสาว
นั่นเพื่อนสาวอ่ะ
อะไรนะ
เลิกเลย
ฝั่งนู้นเพื่อนสาว
เพื่อนสาว
โอ้โห
คู่ชีวิตมาแล้วเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อน
partner
เออใช่ partner เป็น partner
กันไปทั้งชีวิตก็ได้นะ
เออใช่
คนคอมเมนต์ใหญ่แล้ว เพื่อนสาวจริงครับนี่
บ้า
มีคอมเมนต์หาใหญ่เลยไอ้น้องใส่สูทนั่นเพื่อนสาวจริงเหรอครับ แต่ว่าผมมีชุดชั้นในที่เป็นหมีเยอะเลย นี่พิมพ์ก็ไปใหญ่เลย
ไม่มีใครกล้าพิมพ์แล้วว่าตัวเองมีชุดหมีอ่ะถ้ากล้าจริงก็แนบภาพมา
โอเคแนบภาพมา
หน้าแนวเป็นจังเลยพวกนี้ ไม่หาชุดหมี โอเคครับ 3.1 ก็ประมาณนี้ก็คือแผนในชีวิตกับคู่ชีวิตของคุณ 3.2 ครับ พอมีรถมาเบียด แล้วคุณทำยังไงกับสถานการณ์นั้น รถที่มาเบียดมันคือ ศัตรูของคุณครับ และวิธีจัดการกับรถที่เบียดนั้นก็คือวิธีการจัดการกับศัตรูของคุณนั่นเอง โอเคคุณไทยข้อแรกคุณตอบอะไรครับรถเก๋ง แป๊บนึงครับ ผมเห็นวิธีจัดการของเขาแล้ว รถเก๋ง ขอดูคุณตอนหน่อย โอ้โหฟอร์จูเนอร์เลยศัตรูไซส์ใหญ่มาเลยเรียกว่า four wheel บุกทุกสถานการณ์ขนาดนั้นโอ้โหศัตรูใหญ่อยู่อันนี้รถเก๋งก็อาจจะอยู่ในเลเวลสูสีสูสีกับเราการจัดการก็คือด่าทอไป
เออ
รวยเหรอเบียดอ่ะไอ้ยทำสีใหม่ได้เหรอรวยเหรอมึงอ่ะรวยเหรออะไรอย่างงี้โวยวายด่าทอไปมีความคับแค้นในใจคุณตองก็ด่าเหมือนกัน
ด่า
ก็คือแต่ก็ ด่าเนี่ยคิดว่ากระดานไม่น่าพอ
ใช่ตอนแรกก็เริ่มเขียนแล้วเอ้ยเอาสั้นๆแล้วกันแล้วยังบอกอยู่เลยสั้นๆแล้วกันนะลบเหลือด่าพอ
ก็คือวิธีการจัดการก็จะคล้ายๆกันนะก็คือโมโหแหละแต่ว่าเราก็คงไม่ได้แบบว่าไปทำร้ายร่างกายอะไรเขาเราก็ ให้ระบาย
ไม่คนดีอย่างวะแต่ละคน
คุณมดครับ
ของหนูเป็นรถเก๋งสีน้ำเงินค่ะ
มีสีซะด้วยแสดงว่าแพ้ทางสีน้ำเงินอย่างว่าหมีสีครีมอ่ะมันจะเป็นสีน้ำเงินตรงไหนล่ะครีมกับน้ำเงินไม่เข้ากัน บางสีครีม
ไม่ move on จากหมีเลยอะ
ไปไม่ได้กินข้าวหมีติดตายโอ้โหเปิดกระจกเรียก โอ้โห
เรียกมาคุยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็นักเลงอยู่นะเปิดกระจกเอาเรื่องอยู่นะเราอ่ะ
เออ
โอ้โหก็เป็นคนหา
เป็นคนเคลียร์อะไร
โอ้หาตีนอยู่เหมือนกันนะ เปิดกระจกเรียกนี่ก็หาตีนอยู่เหมือนกันนะโอ้อย่าได้ไปไหนกับกูเชียวคุณโอ๊ตครับคุณ บทบังคำตอบของคุณไม่ให้ใครเห็นผมอยากจะรู้จริงๆ
กูท้อเลยเนี่ย
ไอ้ศัตรูของคุณนั้นคือ
ศัตรูผมอ่ะคือรถบรรทุก10 ล้อเก่า
โอ้โห
ๆมันอาจจะเกิดจากผมแบบว่าชอบท่องเที่ยวหรือเปล่าไปขับต่างจังหวัดแล้วผมเจอรถใหญ่บ่อยไง
โอเค แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราตีภาพศัตรูของเราในเลเวลไหนใช่ไหมซึ่งคุณเอาชนะเขาด้วยวิธีการอะไรครับ
คุณบอกว่าเขาเบียดมา
ครับ
ผมก็เลยว่าถ้าเขาไม่ตั้งใจอ่ะผมก็คงบ่นอยู่ในรถว่าแบบขับรถอะไรของมึงวะเนี่ย
บอลตอบว่าอะไร
ผมยกไฟสูง
เอ้ยบอลตีไปสูงบอลตีไปสูงเรียกว่าคือ
ทำอะไรไม่ได้
กูอยากเปิดอ่ะกูอยากเปิดแต่ว่าไม่เอาให้มันเปิดก่อนจะได้ดูไม่ผิดมากเปิดไปสูง
เออ
เมื่อไหร่มันลงมาเปิดให้กูค่อยเปิดตีไปสูงถีบเลย ข้อต่อไปครับป้ายยกขึ้นมาบอกว่าถึงครึ่งทางแล้วคุณรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ ใกล้ได้กินเบียร์แล้วเว้ยความรู้สึกก็คงมีความสุข
อ่า
มีความสุขในระดับหนึ่งเป้าหมาย
ไม่มีกูเลยมีเบียร์
ไม่มีเบียร์นั่งข้างๆไปเท่านั้นแหละ
เออ นั่งไปเฉยๆนั่ง
เป็น navigator หลับไปตีตั๋วนอนเลย
นั่งเฉยๆ
ดึงเบาะเลยคุณของคุณต่อเป็นไร
เพิ่งครึ่งทางเองเหรอท้อ
ครึ่งทางเหรอท้อโอ้อันนี้มีความแบบมีท้อแท้นิดนึง
เอออยาก
อยากจะถึงให้เร็วๆ
ใช่อยากให้ถึงจุดหมายไวๆ
ใจร้อนนิดนึงแหละแต่ว่าของมดเป็นไรของมดเป็นไร
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครึ่งทางก็เหนื่อยไปแล้ว
เหนื่อย เหนื่อยดิ
ของรถเป็นไรครับ
ผมรู้สึกอยากหากาแฟกิน
อยากหากาแฟกินอยากเบรก
มันครึ่งทางไง
อ๋ออยากพักเป็นลักษณะเหมือนอยากพักอยากเบรกนิดนึงคำเฉลยของข้อนี้ครับป้ายครึ่งทางครับมันคือความรู้สึกของเราครับที่เรามีกับตัวเองในขณะนี้ครับ
ครับ
ในช่วงชีวิตตอนนี้ครับ
ผมถ่อเลย
คุณตอแท้มากเลยครับ คุณตอแท้มากเลยครับ
ผมถ่อ ผมถ่อแล้ว
ช่วงนี้อาจจะงานอื่นๆภาคอื่นๆที่ไม่ใช่แบบถ่ายคลิปของต่อเขาก็จะหนาแน่นอยู่อาจจะมีช่วงท้อบ้าง อ๋อน้องมดเหนื่อยอ๋อน้องมดยังเหนื่อยแล้วนะมันก็ยังอีกหนทางเรายังอีกยาวไกลนะน้องนะ
นั่งโบ๊ทเหนื่อยพี่กบ
ฝึกงานไง
ก็เหนื่อยแล้วน้องสู้สู้ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยพอฝึกงานเราก็เหนื่อยนิดๆหน่อยๆมันก็จะเดี๋ยวเราเอาไปทำงานเราก็จะเหนื่อยมากกว่านี้ เราก็
ไม่ได้จะเหนื่อยน้อยลงนะ
ไม่เหนื่อยในวันนี้แต่ว่าถือว่ามาฝึกก็จะได้มีภูมิไปที่คุณโอ๊ตครับ
ผมนะครับ
คุณตอบว่าอะไรนะครับ
ผม
อ๋อคุณแวะกินกาแฟ
แวะกินกาแฟ
คุณโอ๊ตอาจจะเป็นช่วงที่แบบก็เหนื่อยแต่ว่าก็ยังจะไปต่อแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ท้อแค่แบบเดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปต่อ
กาแฟมันเป็นสุนทรียะระหว่างทาง
ใช่ ไปข้อต่อไป 3.4 ก่อนจะไปถึงข้อสุดท้ายครับพบนักโบกครับ นักโบกที่มาโบกรถคุณนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ นักโบกที่คุณเห็นครับ คือ <coughs>
กลัวไม่ดีแน่เลย
คนที่คุณอยากจะมีสัมพันธ์รักด้วยนอกจากแฟนคุณครับ
เยี่ยมมาก
ผมถอยฉากเพราะดูคำตอบของทุกท่าน ในคำถามนั้นทันทีเราไล่ฝั่งนู้นบ้างคุณโอ๊ตก่อนคุณโอ๊ตก่อน
ผมอะครับ
คุณโอ๊ตก่อน
ผมคนที่โบกรถผมเป็น เลแมคโดนัลล์ครับกับฝรั่งสวยผมหยิกผมบอลครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไปในทางชาวต่างชาติ
ชีวิตผมมัน บกพร่องจุดนี้
ของหนูเป็นเพศชายหนึ่งคนสูง 175 ผอมผิวคล้ำแล้วก็ฟันขาว
สเปคซะด้วยอีหนู
ไม่สเปคเลยอันเนี้ย
ใครสูง 175 มั้งครับ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผิวคล้ำผิวคล้ำ
ฟันขาว
ผอมฟันขาว
เอาแล้วเอาแล้ว
ได้แม่งชุดชั้นในเป็นผ้าคีริ้วซะอย่างนั้นไม่ใช่ลายหมี คุณไทยครับคุณไทยขอดูคุณไทยหน่อยครับ
ผมเป็นฝรั่ง backpack ครับ
ฝรั่ง backpack เหมือนกันก็อาจจะเป็นสายคนต่างชาติเหมือนกัน เรา จะขาดคนนี้ไปไม่ได้ครับ ขอดูคำตอบของคุณตองครับพลิกคำตอบครับ
พระพระพระ
พระครับคุณผู้ชม พระครับ
มาเป็นกลุ่มด้วยอี
มาเป็นกลุ่ม
พระครับ คุณผู้ชมครับ
เฮียพระธุดงค์แก๊งแดง
โอ้โหสายแปลกอันนี้สายแปลก
เดี๋ยวกูถอดจีวรต่อยแม่ง
เป็นคนดีอยู่ในศีลใน
อ๋อตีความไปทางนั้น
แล้วมาเป็นกลุ่มคืออะไร
อยากรู้ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอพระไม่เป็นไรถือว่าคนดีโอเคแต่มาเป็นกลุ่มหมายความว่าไง อ่ะถ้าเอาแบบความดีๆอ่ะพวกนี้มันก็จะไม่ได้ตรงมันคือการตีความจากคำตอบนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเป็นคนคนนั้นจริง
ๆคือมันมีพระที่เดินอยู่
<laughs>
ริมถนนใช่ไหม เป็นแบบหลายๆคนเป็นกลุ่ม
ใช่
พวกนั้นน่ะมักจะเป็นพระปลอมคอสเพย์
อ๋อ เออเอาตีอะไรก็ได้ที่มันไม่ให้ตรงๆอ่ะ
มันจะออนกันไม่ได้ผมก็ยิ่งมากไม่ได้เดี๋ยวผมก็เสียวอยู่เสียวกัน
จะไปทางไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ตรงๆโอเคหมดได้หมด
ฮัลโหลหลวงพี่ยืมจีวรหน่อย
เฮ้ยคอสเพย์พระโอ้เดินถือบาตรเข้ามาในห้องเลย อาตมาขอบิณฑบาตโยมได้ไหม ผ้ากินนิ้วชั้นหนึ่ง นี่
เชิญรับพร
พรหับ
โอ้ยพอเราไปข้ออื่นข้อนี้มันไม่ควรจะเป็นเช่นนี้เลยให้ตายเลย
อะไรอะทำไมดีกันหมดเลย ใช่เหรอวะ
ไม่ควรถามเขาว่าใช่ไหมมึงอะใช่เหรอจริงเหรอทางนี้จริงเหรอ
ใช่เหรอวะ
อาตมารักโยมต่อ
อาตมารักโยม
ข้ามข้ามข้ามอันตรายข้อนี้อันตรายสำนักพุทโธมาแล้วชิบหายข้อสุดท้าย เมื่อถึงจุดหมายครับสถานที่นั้นเป็นอย่างไรครับ
อย่าบอกนะกับไอคนข้อสี่
ขอดูคุณไทยครับคุณไทยสถานที่เป็นไงครับ
ที่พักริมทะเลเงียบสงบ
เงียบสงบ ที่สำคัญมีเบียร์แดกโอ้เงียบสงบแล้วดิ
ยัง ที่พักเงียบๆมืดแล้ว
มืดแล้วมืดแล้วตอนนั้นมืดแล้วอันนี้ก็
เป็นริมทะเลอากาศหนาวมีคนเดินเล่นเต็มไปหมด
อ๋อมีคนพลุกพล่านเลยคึกคักสนุกสนาน
ใช่ คือคักเลย
ใส่ชุดหมีเดินกันจ้าละวัน
<laughs>
คุณโน้ตครับ
ภูเขาสลับซับซ้อนครับมีน้ำตกตกลงมาหนึ่งสายครับมีบ้านคนแบบว่ายุโรปอยู่ประมาณ10หลัง
อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเรามองจุดจบของ ชีวิตเราเป็นแบบไหน
ไอ้เหี้ยสบายแล้วกู
แดกเบียร์
เอาสามคนนี้ก่อนครับเนื่องจากค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกัน
แดกเบียร์ยันตาย
คนที่ตอบว่ามันมีความสงบครับก็คือเป็นคนที่ วางคิดไว้ว่าภาพจุดจบของเราก็คือเป็นคนที่ตายอย่างสงบ
โอ้โหกูตายข้างขวดเบียร์เลยเนี่ย
ตายทั้งกระเบียนเลยอันนี้หนักหน่อยอันนี้สงบไม่ธรรมดาสงบแบบอันนี้คือ
ไม่ค่อยมีสติ
ไม่ใช่ทูบไม่ใช่ทูบไม่ใช่ทูบแต่นี่จะเป็นขวดเบียร์นิดนึง อันนั้นก็ยังสงบอยู่แต่คุณโน้ตอาจจะมีความแบบสวยงามนิดนึงภาพในหัวมันดูสวยงามนิดนึงเพราะเป็นมีทั้งภูเขามีทั้งน้ำตกส่วนน้องมดครับที่ตอบแตกต่างที่สุดเลยมีริมทะเลแล้วก็มีคนจอแจพลุกพล่านเลยครับคนที่ตอบแบบนี้ครับ มองจุดจบตัวเองคือ ยังไม่อยากตายครับ ด้วยวัยอ่ะ
เราก็ไม่อยากตายนะ
ก็เราก็ไม่อยากตายแต่หมายถึงว่าด้วยวัยของเราอ่ะมัน
ก็ตายได้แล้ว
เราอาจจะไม่
ตายเถอะอะไรเงี้ย
ได้กลัวมันขนาดนั้น
ตายซะ
ตายดิไอ้เหี้ยเล่นพระทั้งกลุ่มเลยกัน เล่นพระทั้งวัดได้ขนาดนั้น
ตายเถอะ
อย่าอยู่เลยโลกโลกหมายตายซะน้องมดก็อาจจะด้วยวัยด้วยอะไรก็อาจจะแบบไม่ได้ ภาพพวกนั้นไม่เคยเฉียดเข้ามายังขอ
ยังคึกครื้นอยู่ในวัยคึกครื้น
ยังคือยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ต่อไป
เออคุณป่ามาอยากตายไหม
เฮ้ยอันนี้คือ
ทำไมไม่มีคำว่าสงบต่อท้ายทำไมไม่ถามว่ากูอยากตายสงบไหมถามแค่ว่ากูอยากตายไหม เอาละ ทั้งหมดทั้งมวลมันมีเท่านี้แหละวันนี้เรามาเล่นกันเซิร์ฟสนุกสนุกคำถามทั้งหมดมันมีเท่านี้ แต่ช่องเราที่ดูใครชอบเอาไปเล่นกันได้เนาะเดี๋ยวเราก็จะ อาจจะมีมาให้เรื่อยๆคำถามนี้มันแบบสนุกสนุกเงี้ยเล่นๆกันเพลินๆแล้วก็เอาลองไปเล่นกันดูลองไปถามกันดูใครชอบก็ช่วยกดไลค์ช่วยกด Subscribe ให้ด้วย ส่วนช่องเราจะมีคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันอีกวันนี้ พวกเราทุกคนรวมทั้งทีมงานที่อยู่หลังกล้องด้วย ขอลาไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายแล้วเราเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
สวัสดีฮะ
ถ้าชอบบอกกันด้วยเด้อ
แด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 
ครับ
คดี พลิก
พริก